สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องความผูกพันระหว่างคนกับน้องหมาค่ะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆ มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะคะ เป็นหมื่นๆ ปีเลย เราอ้างอิงจากบทความสุนัขกับมนุษย์ วิวัฒนาการความสัมพันธ์ หมื่นห้าพัน ปีค่ะ เราจะมาดูกันว่าเอ่อความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันพิเศษยังไงกันแน่
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยคือสุนัขเป็นสัตว์ชนิดแรกเลยนะ ที่มนุษย์เราเอามาเลี้ยงให้เชื่อง
อ๋อ ชนิดแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ วิวัฒนาการมาจากหมาป่าสีเทาเอ่อเมื่อราวๆหมื่นห้าถึงสี่หมื่นปีก่อนนู่นเลย
โอ้นานมาก
ครับ กระบวนการมันก็เริ่มง่ายๆนะ คือมีหมาป่าบางตัวที่แบบกล้าหน่อย กล้าเข้ามาใกล้ๆชุมชนคนเพื่อหาเศษอาหาร
อ๋อค่ะ
แล้วตัวที่มันดูเชื่องกว่า ไม่ดุร้าย ก็มีโอกาสรอดมากกว่า ได้กินได้สืบพันธุ์ มันก็ค่อยๆ ถูกคัดเลือกไปเรื่อยๆ โดยธรรมชาติ
อืม ค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิด
จนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดๆ ทุกวันนี้ ทั้งรูปร่างหน้าตา คือแบบมีหลายไซส์มาก ตั้งแต่เล็กจิ๋วไปจนตัวใหญ่
ค่ะค่ะ หูตกโตกขนสีต่างๆ ที่ต่างจากหมาป่าไปเลย
ๆ ถูกต้องครับ เราที่สำคัญคือสมองด้วยนะ มีการปรับเปลี่ยน แม้ว่าจะเล็กลงนิดหน่อย แต่ว่าส่วนที่เกี่ยวกับการเข้าสังคม การสื่อสารกับมนุษย์เนี่ยกลับพัฒนาขึ้น
อ๋อ น่าสนใจจังค่ะ ไม่ใช่แค่หน้าตา แต่สมองก็ปรับเพื่อเข้าหาเราด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็เรื่องพฤติกรรมเนี่ยก็ปรับตัวเยอะมาก ที่เด่นๆเลยคือ เขาเข้าใจภาษากายคนเก่งมากนะ
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างการชี้นิ้วเนี่ย สุนัขเข้าใจได้ดีกว่าญาติเราอย่างลิงชิมแปนซีอีกนะ
โห จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังเป็นสัตว์เอ่อน่าจะชนิดเดียวเลยมั้ง ที่กล้าจ้องตามนุษย์ตรงๆ เพื่อสื่อสารความต้องการหรือบอกอารมณ์
อืม ปกติสัตว์อื่นจะไม่ค่อยกล้าสบตาเราตรงๆ เนาะ
ใช่ครับ หมาป่าเองก็ไม่ค่อยทำแบบนั้น แล้วก็มีอีกอย่างที่เรียกว่า neoteny
Neoteny คืออะไรคะ
คือการที่เขายังคงลักษณะนิสัยบางอย่างของความเป็นเด็กหรือลูกหมาไว้นะครับ แม้ว่าจะโตเต็มวัยแล้ว
อ๋อ แบบขี้เล่น ขี้อ้อนอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็รวมถึงการที่ยังพึ่งพาเราต้องการเรียนรู้จากเราตลอดชีวิตนี่แหละครับ ที่ทำให้เขาผูกพันกับเรามาก
พอเขาปรับตัวเข้าหาเราได้ขนาดนี้ ทั้งเข้าใจท่าทางเรา แถมยังน่ารักเหมือนเด็กๆ ตลอดเวลา มันก็คงส่งผลต่อบทบาทของเขาในสังคมเราเยอะเลยสิคะ
ๆ แน่นอนครับ บทบาทเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเยอะมากเลย
เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ จากอดีตมาถึงตอนนี้
ก็ถ้ามองย้อนไปยุคดึกดำบรรพ์นู่นเลย อาจจะเป็นแค่เพื่อนช่วยล่าสัตว์ หรืออยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาข้างกองไฟ
ค่ะ
พอยุคเกษตรกรรมก็มาช่วยคุมฝูงแกะ ฝูงวัว เฝ้าบ้านเฝ้าไรนา
อ่าฮะ เริ่มมีหน้าที่ชัดเจนขึ้น
ใช่ครับ พอมายุคอุตสาหกรรมก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้เก่งเฉพาะทางไปเลย เช่น หมาตำรวจ ดมกลิ่น หมาค้นหากู้ภัย
ค่ะค่ะ
จนมาถึงทุกวันนี้บทบาทซับซ้อนขึ้นไปอีก คือกลายเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวเราไปแล้ว
จริงค่ะ เป็นลูก เป็นน้อง
ครับ เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นนักบำบัดทางใจ หรือบางตัวนี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลเลยนะ
ใช่ใช่ เห็นเยอะเลยค่ะ แสดงว่าความผูกพันนี้มันต้องมีอะไรลึกซึ้งกว่าแค่การใช้งานหรือพึ่งพากันธรรมดาแน่ ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันมีเรื่องของชีววิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ
ชีววิทยาเลยเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ มีงานวิจัยเลยนะ เขาพบว่าเวลาคนกับหมามองตากันเนี่ย มันจะกระตุ้นให้สมองหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมา ชื่อออกซิโทซิน
อ๋อ ฮอร์โมนแห่งความรักที่เคยได้ยิน
ใช่ครับ ตัวเดียวกันเลย กลไกมันแค่คล้ายกับเวลาแม่มองตาลูกอ่อนเลยนะ คือมันหลั่งทั้งในคนทั้งในหมา
โห สุดยอดเลยค่ะ
ครับ ฮอร์โมนตัวเนี้ยมันช่วยสร้างความรู้สึกผูกพัน ความไว้วางใจ แล้วก็ช่วยลดความเครียดด้วย มันเหมือนเป็นวงจรที่ทำให้เรายิ่งผูกพันกันมากขึ้นเรื่อย
มีหน้าล่ะคะ เวลาเราเล่นกับหมามองตาเขาแล้วรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย
ๆ นั่นแหละครับ แล้วเขาก็ยังพัฒนาระบบสื่อสารที่ใช้กับคนโดยเฉพาะด้วยนะ
เช่น
เช่นใช้โทนเสียงที่หลากหลายกว่าเวลาเขาคุยกันเอง หรือการแสดงออกทางสีหน้า โดยเฉพาะกล้ามเนื้อตรงคิ้วเนี่ยที่ทำให้เขาทำหน้าตาออดอ้อน หรือแสดงอารมณ์ให้เราเข้าใจได้ชัดขึ้น
อ๋อ ที่ทำตาปริบๆได้นี่เอง
ใช่ครับ เหมือนเขาปรับตัวเพื่อให้เราเข้าใจเขาง่ายขึ้น
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันจะมีกลไกทางชีววิทยาเชื่อมโยงเรากับเขาได้ลึกซึ้งขนาดนี้ แล้วผลกระทบในภาพรวมต่อสังคมมนุษย์ล่ะคะมีมากน้อยแค่ไหน
โอ้มีผลเยอะมากครับหลายด้านเลย
ค่ะ
ทั้งเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจ อย่างที่รู้กันว่าการมีหมาช่วยลดความเหงา ลดอาการซึมเศร้าได้
จริงค่ะ
แล้วก็กระตุ้นให้เจ้าของได้ออกไปเดิน ไปวิ่ง ออกกำลังกายมากขึ้น
อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ ต้องพาไปเดินทุกวัน
ครับ แล้วก็มีส่วนช่วยพัฒนาทักษะทางสังคมในเด็ก ๆ ด้วยนะ ให้เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ
ค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆของผู้สูงอายุด้วย
ใช่เลยครับ นอกจากนั้นนะ ยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบมหาศาลเลยอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงเนี่ย ทั้งอาหารของเล่น เสื้อผ้า โรงพยาบาลโรงแรมสัตว์เลี้ยง โอ้โห มูลค่าเยอะมากทั่วโลก
ฟังดูแล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นการเดินทางร่วมกันจริง ๆ นะคะ ยาวนานแล้วก็ส่งผลลึกซึ้งกับทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ครับ มันเป็นตัวอย่างชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่าการวิวัฒนาการร่วมกันหรือ co-evolution
วิวัฒนาการร่วมกัน
ครับ คือต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่ายมาตลอดหมื่นกว่าปี การที่เราเข้าใจประวัติศาสตร์ตรงนี้ เข้าใจรากฐาน ทางอารมณ์ ทางชีววิทยาของความผูกพันนี้ มันสำคัญมากนะ
สำคัญยังไงคะ
ก็สำคัญต่อการที่เราจะดูแลเขาอย่างรับผิดชอบไงครับ ทั้งเรื่องสวัสดิภาพเขา การเพาะพันธุ์อย่างมีจริยธรรม ไม่ใช่แค่ตามแฟชั่น แล้วก็ยังสำคัญกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วย อย่างโรงแรมหมาหรือศูนย์ฝึกเนี่ย ถ้าเข้าใจความต้องการลึกๆตรงนี้ ก็จะสร้างบริการหรือสภาพแวดล้อมที่ตอบโจทย์ความผูกพันอันนี้ได้จริง
เข้าใจเลยค่ะ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปแล้วความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะสานต่อพัฒนาความสัมพันธ์พิเศษนี้กันต่อไปยังไงดี ให้มันสมดุลกันระหว่างความสุขของเรา กับคุณภาพชีวิตที่ดีจริง ๆ ของเพื่อนสี่ขาที่อยู่กับเรามานานแสนนานขนาดนี้นะคะ
ๆ นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ